เอาละครับสวัสดีครับ ผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับช่อง Guest Note ครับ และอยู่กับเกม Fate Grand Order เช่นเคยนะครับ <laughs> ถึงครั้งแรกก็เถอะ วันนี้ก็เออจะมาเปิดกาชาถึงจะมีแค่สามสิบเออสามสิบโลก็ตามเอ้ยไม่ได้สามสิบไม่ใช่สามสิบเพชรก็ตามครับอ๋ออยากเปิดจะได้ นี่ เออเออโอ้กากาชาเกมนี้ครับเออที่เข้ามาแบบโอ้ดูดีเยอะเยอะมากเลยครับเปิดจนตาเหลือกนะครับกาชานี่ครับ โอ้ยเออไม่รู้กาชาเติมเออไม่ไม่ไม่เรามาเติมมาเติมกาชานะไม่ได้เติม เออ ลิ้นเริ่มพันละเออเรามาเปิดกาชาไปอุ้ยชาเริ่มมาเออ เราเราเข้าสู่เอ็นเอ วันนี้ก็ เออ สักครู่ครับ โอ้นี่ครับเราจะเปิดกาชานี้ครับ Happy New Year นะครับ เอาละครับเราเราจะมาเปิดหาทาเครุนะครับ ยามาโตะทาเครุและตอนนี้เวลากำลังเอ่อ สองทุ่มสี่สิบห้าเฮ้ย วันที่สองมกราคมวันอังคารนะครับ โอ้ยหนึ่งสิบโลปฏิหารโอ้ทาเครุทาเครุทาเครุ โอ้ยทาเครุ ทาเครุ ทาเครุ สิบโลปฏิหาร เฮ้ย อุ้ยใคร อุ้ยกาออกแย่ละ เฮ้ย โอ้ยสามเฮ้ย สีทอง สีทอง เอา อาเชอร์ ใคร เฮ้ยหลามอยู่ ไปต่อตอนที่สาม เฮ้ยสีทอง สีทอง เอาแลนเฟอร์ โอ้ยกูลิ้นกูลิ้น ตายละ เฮ้ยสีทองสีทองเอาเถอะขอร้อง แค่นี้พอ โอ้ยเอ็กเอ้ยดาบเอ็กคาลิเบอร์ สวยงาม ไปต่อ ไอ้สีทอง ตาเฮโร่ อ่าแลนเฟอร์ ใคร เฮ้ย จะพิมพ์ไม่ได้หรือไม่ชื่อ เฮ้ย ไอ้กาวสีดาว การเนี่ย โอ้โอ้ เฮ้ยไทคิรุสาม ไทคิรุไทคิรุโอ้ยสีทองเซเบอร์สีทองอ่าไรเดอร์ โอ้บีม อืม ก็ โอเค เฮ้ย เฮ้ยเออ เฮ้ยสกาเวตอากะ ต้ม อากะ สีแดงอากะ อากาเลยเฮ้ย โอ้ยกาลืม โอกาลืม ตีดู เฮ้ยไม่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 ได้รับไม่ไม่ไม่นะไม่ได้รับละโอ้โหโอ้โอ้ย ดับ ดับเบิลเลย เฮ้ย เฮ้ย ซิเบอร์ซิเบอร์ ซิเบอร์เป็นสวยสวย ใคร
二人手をつないでいつまでもと二人愛してる。これからと二人手をつないでいつまでもと二人愛してる。これから恋に crazy チュチュしたのちょちょっと我慢の限界。ポテポテとほっぺがポッポ恋に crazy 私だけにいっぱいたっぷりの愛キスハグキス。
แล้วก็ขอต้อนรับสู่วันพุธที่สามมกราเวลาสามทุ่มสามสิบเจ็ดนาทีนะครับ ผมก็ได้ ไปฟาร์มเพชรมาแล้วครับตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็รวมกับวันนี้ด้วย ก็ได้มาสามสิบห้าเพชร ตาคิโลออกเถอะตาคิโล ตาคิโล ความปรารถนาของข้าน่ะคือการที่ได้ขัดดาบของเจ้าทั้งวันทั้งคืน ความปรารถนาของข้านั่นก็คือการที่ได้ขัดดาบของเจ้าไม่ว่าจะเป็นเช้ากลางวันเย็น ข้าจะขัดดาบของเจ้าให้หมดข้าจะขัดดาบของเจ้า อาชิชิโกไก คากิโล ความปรารถนาของข้าคือการที่ได้ขัดดาบเจ้าข้าจะขัดให้บินดาวเลยครับ เออขอร้องตาเคลู ความปรารถนาของข้าล่ะคือการขัดได้ขัดดาบของเจ้าอุ้ยไม่ออกเลย ครับ โอเค โอ้ความปรารถนาของข้านั่นคือการที่ได้ขัดดาบของเจ้า ไม่ว่าจะเป็นเช้ากลางวันเย็น ความปรารถนาของข้าคือการที่ได้ขัดดาบของเจ้าไม่ว่าจะเป็นเช้ากลางโอ้ยมันไม่ไม่ออกตัวเลยอ๋ออ๋อ อืม ไม่ออกตัวเลยอ่ะ ความปรารถนาของข้าคือการที่ได้ขัดดาบของเจ้าโอ้ยไม่ไม่แต่การ์ด ได้แต่การ์ดมายี่ เฮ้ยจะเกือบ ความปรารถนาของข้าคือการที่ได้ขัดดาบของเจ้าไม่ว่าจะเช้ากลาง เออ โอเค ตาเครุตาเครุ เฮ้ยความคือการแข่งขันของเจ้าไม่ได้เช้ากลางวันเย็นเซฟ อืม ว้าวพี่ ความรักก็คือการที่จะขัดโอ้ย เอาฝาลาไปกินเลย เฮ้ย สาธิตเซเบอร์เซเบอร์พี่ทองพี่ทอง ความมีสมาธิความอะไรของข้าก็คือ เออ เฮ้ย ความปรารถนาคือการที่ขัดดับ เอ่อ ดื่มไวน์ไหม สนใจมาดื่มไวน์กับผมไหมครับ
絶に起動。我が前に立ちはだかるすべて地に伏せよ。渾身発揮ごと。
ตอนนี้ก็เวลา ห้าทุ่มสิบเจ็ดนาที หลังจากที่ผมไปฟาร์มมา หลังจากที่ผมไปฟาร์มมาสองชั่วโมง ทาเคโร่ ทาเคโร่ออกมาเถอะทาเคโร่ ความปรารถนาของข้านะนั่นก็คือการที่ข้านะจะได้ขัดดาบให้เจ้า ไม่ว่าจะเป็นเช้า กลางวัน เย็น ข้าจะขัดดาบให้เจ้าทุกวัน ยามาโตะทาเกรุ ทาเกรุทาเครุทาเครุข้าขัดดาบให้เจ้าเฟมอ๋อแลนเฟอร์ ใคร ไอ ผมไม่เกลือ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 เอ้ยโอ้ยการ์ด เฮ้ยดาบเอ็กคาลิเบอร์เฮ้ย เอ็กคาลิเบอร์มาแบบนี้ต้อง ทาเครุ ทาเครุเฮ้ยเฮ้ยเซเบอร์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 โอ้ทาเครุเขาจะ อ่า ทาเครุ เออ ความปรารถนาของข้านั้นก็คือการที่จะได้ขัดจับ โอ้ย ขัดดาบจริงไหมเนี่ยดาบเต็มเลย ดาบเต็มเลย ความปรารถนาคือการที่จะได้ขัดดาบให้เจ้าไม่ว่าจะเช้ากลางวันเย็นคือรู้ ข้าได้ขัดดาบให้เจ้าทุกวันเซเบอร์ ว้ายคูลิน ความปรารถนาความเอ้ยโอ้ยเฮ้ยอืม เออ ความปรารถนาของข้านั้นคือการที่ที่โอ้ย โอ้ยด่าไม่ล่ะ ขัดดาบดาบเต็มเลย ความปรารถนาของข้านั้นคือการที่จะได้ที่จะได้ขัดดาบของเจ้าเออ เออ เออ นานไปแล้ว ความปรารถนาของข้านั้นคือการที่ได้ที่จะได้ขัดดาบของเจ้าไม่ว่าจะเช้ากลางวันเย็นทาเครุเซเบอร์เซเบอร์โอ้ยอาเชอร์ ไข่ โอ้ย เซเบอร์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 เฮ้ยเซเบอร์ เซเบอร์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 ขอเอาเอสซิน โอ้ย ความปรารถนาของข้าคือการที่ได้ขัดของเจ้าเป็นเช้ากลางวันเย็นทาเครุ ข้าไม่ว่าจะเป็นเช้ากลางวันเย็นข้าจะขัดดาบให้เจ้าเสียข้าเชื่อ ขัดดาบจริงเวลาขัดดาบ Unlimited Break เวอร์ขัดดาบจริงเวลา
เสิร์ฟ
ก็ผลประผลประกอบการมันก็ ดาบดาบ แล้วก็ดาบ ไปโอ้ เปิดให้รู้ ก็ ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็ วันพฤหัส ที่สี่มกราเวลา สามทุ่มสามสิบสองนาที ก็ มา เปิดกาชาหาทาเครุต่อทาเครุ ไป ทาเครุจงออกมาทาเครุ เสียงก็อาจจะดูแปลกๆหน่อยนะครับ ความปรารถนาของข้าก็คือการที่ได้อยู่กับเจ้าและขัดของเจ้าทั้งวันทั้งคืนอืมและก็ กาท่าดาวโอจี จี แต่ไม่อยากได้อะอยากได้ทาเครุสีทองเออไม่ออก เฮ้ย สีทอง ซิเบอร์โอ้ยแจสเตอร์ อันนี้เฮ้ย ใครเนี่ย ใคร ใครเนี่ย ไม่รู้จักสีทองก็ไม่ออก เฮ้ย ปาร์กิ้งเป็นสีเซเวอร์โอ้เลนเวอร์อย่าบอกนะว่าเฮ้ยโอ้ยถามจริง เฮ้ยไปเกิดกับเซเบอร์ เอามาอะไรนี่ใคร โอ้ วันลาที่สามใช่ไหม ใช่ไหมเนี่ยวันลาที่สาม ถามจริงถามจริงทำไมไม่ไปเกิดกับเซเบอร์เซเบอร์โอ้ยแลน แลนฟ้า โอ้ยปตไทยกูลิ้น จะบ้าตาย เซเบอร์โอเดทาเครุโอเดทาเครุโอ้ย เออ กาดีละ ขอร้องเธอโอเธอทาเครุทาเครุทาเคโอทาเครุความสำคัญคือการที่ได้ เอาไว้ กระจกล้านนา ความปรารถนาคือการที่ได้ขัดของเจ้าไม่ว่าจะเป็นเช้ากลางวันข้าจะขัดดาบให้เจ้าทั้งวันทั้งคืน จะออกมาเซเบอร์ โอ้ยไรเดอร์ เฮ้ยอเล็กอเล็กซานเดอร์ที่สาม ขอร้องเซเบอร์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 เฮ้ยเซเบอร์เซเบอร์ เซเบอร์สปาร์กี้โอ้ยไอ้ไรเดอร์ไรเดอร์โอ้ใครใครเนี่ยไม่รู้จัก เฮ้ย ขอร้องสามโอ้ย โอ้ยดาคิสตัน เฮ้ย ขอร้องขอร้องเฮ้ย โอ้ยการสีดาว อืม เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเซเบอร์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  อาเชอร์ ลาวิว ไม่ออก
さと
สวัสดีครับสวัสดีทุกผู้ชมทุกท่านด้วยครับ วันนี้ก็ วันที่ห้ามกราวันศุกร์นะครับ เหลืออีกห้าวัน ก็เหลืออีกห้าวันตู้ทาเครุก็จะหายไปแล้ว <laughs> ออกเลยค่ะเครุรอบนี้นะขอร้อง Let's battle go เอ้ยสามเลยสาม พี่ทอง ซุปโอ้ยแคสเตอร์ไม่ออก ไม่ไม่จัด แย่แล้วเฮ้ยโอ้ยเป็นสีทองนะ ชึบเฮ้ย เป็นสีเป็นสีเซเบอร์การเซเบอร์ก็เป็น แมเทอร์ เฮ้ย เฮ้ย อืมเฮ้ย บอกแล้วว่าบอกแล้วว่า ไอแคสเตอร์อีกแล้วโอ้ย ชื่อเนี่ยจำชื่อไม่ได้จำชื่อไม่ได้จากเฟสภาคอโพคาลิฟาที่มันสร้างโฮโมคูนะ กับกองทัพโกเลมหิน ไอ้โกโกเลมดิน เฮ้ยเซเบอร์เป็นสีเป็นสี อืม ทัจโจนออฟอา เฮ้ยโอ้ยไม่ออก เฮ้ย โอ้ยมาออกการโอ้การนี่ การอีกแล้ว ถามจริง เฮ้ย เฮ้ย พี่น้อง เซเบอร์อืมเบอร์เกอร์ นี่เนี่ย ตาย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  เฮ้ย โอ้ยการ์ดสีดาวขอตัวไม่ได้อยากได้ตัวอยากได้อาเครุเซเบอร์เซเบอร์ทาเครุ เฮ้ย เฮ้ยเซเบอร์ขอร้องทาเครุทาเครุทาเค คาเชอร์ ไปเลยโรบินฮูด ใช่ไหมอ่ะถ้าถ้าจะไม่ผิดนะ ไม่คาดหวังไม่ผิดหวัง นี่เลยดาบคู่ โอ้ทาเครุทาเครุ ความปรารถนาของข้าก็คือการที่ได้ขัดดาบจาก ไรเดอร์ อ่าเมดูซ่า โอ้ยทาเครุไม่ออกอ่ะ ขอร้องทาเครุออกเถอะค่ะทาเครุโอ้ยอืมครับ นี่มัน <laughs> ศิลาไทยจารึกโบราณ โอ้ยเกลือ โอ้ยแล้วทำไมอ่ะโอ้ยขอตัวไปฟ้าเพิ่มแป๊บหนึ่งครับ เอาล่ะก็ขอกราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับ เกสโนด เช้าวันเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เช้าวันเสาร์แต่เป็นวันเสาร์ที่หกมกราคมเวลาสามทุ่มสิบห้านาทีนะครับ งั้นก็ Guys let's go อาเครุออกเถอะ ความปรารถนาของข้านั่นคือการที่จะที่จะได้อยู่กับเจ้าและขัดดาบเจ้าทุกวันทั้งคืนวันนี้คือชักก็ว่าเดี๋ยว โอ้ยกราฟ แย่ละ ซุปสีทองโอ้ยไปออกอยากได้ทาคิรุทาคิรุ การ์ดอืมนี่เราจะเอาข้าวกล่องมาล่อทาคิรุ มาเลยทาคิรุตรงมาละสีทองโอ้ไม่ออกสีทองไม่ออกเฮ้ย สปาร์กิ้งไหม สปาร์คโอ้ยแคสเตอร์ อ้าว ชื่อรู้จำไม่ได้ ลืมชื่อ ซุปสีทองอ่าไม่ออก เฮ้ย สีทองสปาร์กิ้งโอ้ยแคสเตอร์อีกแล้ว เฮ้ยโจ๊กเกอร์ ไม่รู้จักชื่อ ฮึบพี่ทองอ๋อไม่ออก เอ้ย โอ้ย การนี้ละ เจอการนี้บ่อยมากเลย เฮ้ย ฟุ่ม โอ้ยโจ๊กเกอร์ของจริงอะทีนี้ แย่ละ เฮ้ยสีทองว่าไม่ออกอ่ะไม่ออกสีทอง โอ้ยการ์ดการ์ดมารัวๆโอ้ย การ์ดห้าดาวโอ้ยถามยิง สีทอง เฮ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้มีกระตุกเล็กน้อย สปาร์กิ้งเซเบอร์ แอสซัสซิน โอ้ย เฮ้ย โอ้ย ไม่ ผัดเต้าหู้เอามาเราทาคิรุละทาคิรุจงมาทาคิรุทาคิรุจงมาทาคิรุจงมา โอ้ไม่ออก รากาไปอีกแล้ว เออหมดหวังน้ำตาลิน ทาเครุทาเครุเซมเซมสปากิสปากิ โอ้ยน้อง เออพ่อ เฮ้ย ผลประกอบการวันนี้ก็ <laughs> ประมาณนี้แหละครับ <laughs> เจอกันวันถัดไปครับ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ ผมเช่นเคยครับ เวลาสี่ทุ่มสามสิบเก้านาทีวันอาทิตย์นะครับ เจ็ดมกราคมวันอาทิตย์นะครับ ก็จะมาเปิดกาชา หาทาเครุต่อทาเครุออกมาเถอะ ทาเครุออกมาเถอะ ทาเครุทาเครุความปรารถนาของข้าคือการที่ได้ขัดดาบของเจ้าโอ้ยแลนเซอร์ โอ้ย โอ้ยทาเครุจะไปวันที่สิบแล้ว <laughs> ไม่รู้ว่าจะได้ไหมนะ รู้สึกว่าดวงไม่ค่อยมีเลย โอ้โหการ์ดสีดาว เอเลียใช่ไหมเอเลียหรืออาเลียจำชื่อไม่ได้ลืมนะ ทาเครุ มาเลยสายเวท Let's go ทาเครุ สีทองซุปเซเบอร์สปาร์กิ้งจุดสีโอ้ยมันสปาร์กิ้ง อ้ายคนเดิมเลย จำชื่อไม่ได้ลืมชื่อ เดิมไม่ลืมชื่อไม่รู้จักเลย Let's back สีทองทาเครุ อาเธอร์ อุ้ยคิวกาเมะร่างเด็ก ได้อยู่ Let's bet go โอเคอาเชอร์เยี่ยม เอออะไรเครู้ไม่ออกเลยอ่ะ ทาเครุ ออกมาเถอะโอ้ อะไรเครุมาเถอะโอ้ คาถาคาถาโอ้ทาเครุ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 เซเบอร์เซเบอร์ แลนเซอร์ โอ้ยเจ้าเก่าเจ้าเดิม โอ้โหอุ้ยการ์ดออก มาเลยผัดเต้าหู้ โอ้ยโอ้ยการ์ด โอ้ยการ์ดนี้ละ ออกมาออกมาเถอะออกมาเถอะออกมาเถอะฟุบ โอ้ยการ์ดสีดาว บ้าออกเลยอ่ะไม่ออกเลยนะครับจริง เออ เริ่มหมดหวังน้ำตาลินเนี่ย โอ้การ์ดนี่อีกละ หมดหวังน้ำตาลิน โอ้ย ตายลูก
I'm living my nightmare.
It is a monster. It's in my head, head. I, I, I'm living my nightmare. It's in my head, head. I'm out of air, air. Kinda wild, kinda strong, kinda bad, bad, kinda wild, kinda strong. He breaks me like